นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นชัดก็คือว่าพวกนี้ไม่มีเจตจำนงในการที่จะให้อภัยคนที่เป็น มาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ อันนี้ก็คงจะต้องเป็นศัตรู นะครับของกษัตริย์ของราชวงศ์และของทหารที่รับใช้กษัตริย์นะครับเรียกว่าสุนัขรับใช้ของของราชวงศ์จักรีเนี่ย ก็คงต้องเป็นศัตรูกันตลอดสำหรับคนที่วิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์และคิดจะไปแตะอำนาจของสถาบันกษัตริย์แม้ว่าจะไม่ได้คิดล้มหรืออะไรก็แล้วแต่แต่การล้มอำนาจก็เหมือนกับการล้มนะครับตัวเขาล้มผลประโยชน์นะครับล้มความศักดิ์สิทธิ์ล้มอะไรต่างๆนะครับเขาคงต้องถือเป็นศัตรูกันก็ไม่มีปัญหาครับพวกเราที่กล้าวิพากษ์วิจารณ์ในเมื่อปัญหาบ้านเมืองมันเกี่ยวกับอำนาจกษัตริย์แม้กระทั่งการฆาตกรรมกันอย่างนี้โจ่งแจ้งแล้วก็นิรโทษกรรมกันที่ผ่านมาตลอดครั้งนี้มันยากหน่อยเพราะว่ามันอยู่ในสายตาชาวโลกแล้วก็ประชาชนนั้นฉลาดได้รู้ทันแล้ว นะครับ นั้นทางข้างหน้าเนี่ยพี่น้อง อย่าได้หวังความยุติธรรมจากเผด็จการทหาร จากกษัตริย์ภูมิพล จากองค์คณะซึ่งมันสันหลังหวะกันหมด มันจะต้องหาทางนะครับให้คดีความของพวกมันนั้นหลุดไปให้หมดผมได้พูดอยู่หลายครั้ง ว่าพันธกิจสำคัญของพวกนี้คือแกะตัวเองออกจากปัญหา นะครับคดีเนี่ยมันมีมันมีนะความเร่งรัดยิ่งปล่อยไว้นานเนี่ย นะครับยิ่งทำให้คนสงสัย เขาก็จะต้องทำให้มันหลุดไปอย่างที่เห็นอยู่ถ้ามีอำนาจเบ็ดเสร็จ แล้วก็ผมไม่ได้พูดไปแล้วว่าตุลาการเมืองไทยนั้น เส้นสายโยงใยใหญ่สุดนั้น มันขึ้นไปถึงกษัตริย์ภูมิพลเพราะเขาได้ส่งคนของเขาเข้ามาคุมตรงนี้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมีนิติกรบริการคอย นะรับใช้ เขียนรัฐธรรมนูญเพื่อให้อำนาจกษัตริย์เพิ่มขึ้นทุกครั้งเพื่อให้การรัฐประหารนะครับ ถูกต้องชอบธรรม แล้วขึ้นมาเมื่อไหร่นะฮะ ก็จะมีคนเขียนรัฐธรรมนูญที่ นะครับ ให้ อภัยโทษ คนก่อการแล้วก็เรียกว่า เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับไม่ต้องกลัวอดีตปัจจุบันและอนาคต นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับเขาก็จะต้องพยายามให้คนของเขาพ้นโทษแต่ว่าเขาเนี่ยจะต้องกันไว้ว่าไม่ให้คนเสื้อแดงพ้นโทษไม่ให้มันกลับประเทศ นะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงดีล่ะ ความเป็นธรรมนะมันก็เหมือนกับประชาธิปไตย มันไม่ได้มาด้วยการร้องขอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเป็นธรรมความยุติธรรม ใต้ระบอบเผด็จการ โดยเฉพาะนะครับเผด็จการซึ่งได้ก่อกรรมทำเข็ญด้วยตัวเองสันหลังหวะ นะครับด้วยตัวเอง ก็จะต้องสร้างภาพจำลองเหมือนกับว่ามันผ่านกระบวนการยุติธรรมแล้วแล้วก็ตัดสินคดีให้มันเป็นที่สิ้นสุด นะครับ แต่อย่างไรก็ตามพี่น้องคดีที่ว่าสิ้นสุดนี้ยิ่งมันสิ้นสุดยิ่งเป็นเรื่องดี แปลว่านะครับหลักฐานชัดเจนว่ามีการฆ่าการฟันกัน แต่ว่าปล่อยให้หลุดไปได้ด้วยปัญหาทางเทคนิคว่าหนึ่งศาลอาญาไม่สามารถพิจารณาได้สองพอไปที่ศาล คดีอาญาของนักการเมืองนะครับ ก็ปรากฏว่าอาจจะนะครับเป็นลักษณะของ เอ่อ การบิดเบือนหรือการสร้างกรอบอำนาจใหม่ให้ศาล อาญาซึ่งเป็นศาลอิสระนะครับไม่ใช่อยู่ในกระบวนการปกตินั้นมีอำนาจที่จำกัด แล้วก็ถ้าอย่างคุณอานนท์นำพาเขาพูดนะครับก็จะเป็นอย่างนั้นก็ก็พอตรงนั้นไม่สามารถจะตัดสินได้พอจะกลับมาศาลอาญาปุ๊บก็ไปเจอคำตัดสินเดิมซึ่งถ้าจะตัดสินขัดกันอีกมันก็ไม่ได้อีกเพราะเป็นคดีความเดิม นะครับ ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของ Double Jeopardy หรือเปล่านะครับคดีกันเดียวกันเนี่ยฟ้องสองครั้งไม่ได้เนี่ย นะครับ อืม ก็ ยังไงก็แล้วแต่พี่น้องไม่ต้องกังวลแล้วครับ บาปกรรมที่พวกเขาทำเนี่ยมันชัดเจนมาก นะครับเข่นฆ่าประชาชนอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนอย่างนั้นเนี่ยสังคมไทยเราจะปล่อยให้มันดำเนินไปโดยการที่มีการนิรโทษกรรม หรือว่ามีการใช้กระบวนการ <coughs> ยุติธรรมเนี่ยที่มันบิดเบือน นะครับหลักความจริงบิดเบือนนะครับหลักยุติธรรม เพื่อที่จะ ปลดแอกนะครับความผิดพลาด นะครับ ล้างกรรมให้กับคนชั่ว อย่างไม่จบไม่รู้จบไม่รู้สิ้นเนี่ยพี่น้องยอมได้หรือ ถ้าเราไม่ยอมเรามีทางใดบ้าง ก็ยึดอำนาจนะครับยึดอำนาจเอามาจากคนเหล่านี้ นะครับเมื่อยึดได้แล้วนะครับ พี่น้องก็ต้อง มั่นใจได้ว่ามันจะมีกระบวนการยุติธรรมซึ่งเอาคดีต่างๆเหล่านี้นะครับมาตัดสินกันใหม่หมด นะครับ ต้องชนะเผด็จการเท่านั้นพี่น้อง ต้องชนะเผด็จการเท่านั้นถึงจะได้ความเป็นธรรม ภายใต้ระบอบเผด็จการนั้นสิทธิเสรีภาพท่านจะถูกย่ำยี นะครับความเป็นมนุษย์ของท่านจะโกถูกบีบทับ แล้วก็ความหวัง โอกาสในการทำมาหากินของท่านนะครับ มันจะถูกทำลายบั่นทอนไป และความยุติธรรมนั้น พี่น้องไม่สามารถจะ เรียกร้องหรือคาดหวังให้มันเกิดขึ้นได้เหมือนในภาวะปกติ วันนี้หน้าที่ร่วมกันของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ก็คือ การสร้างประชาธิปไตยให้สมบูรณ์การล้มเผด็จการกลุ่มนี้ออกไปแล้วต้องไม่ลืมว่าพวกนี้ได้ก่อกรรมทำชั่วไว้เป็นกบฏ มีความผิดตามกฎหมายแต่ว่าจะให้พวกมันในอำนาจตัดสินตัวเองเป็นไปไม่ได้ นะครับวันนี้ใช้เวลามาสามสิบนาทีนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกท่านและก็จะได้ไปตื่นเต้นกับข่าวเหล่านี้ครับ ให้มันจบโดยสมบูรณ์นะครับให้มันปลดแอกให้ปลด นะล้างขาวให้ตัวเองฟอกขาวให้ตัวเอง แล้วก็ปลดคดีความของตัวเองโดยวิธีการใดก็แล้วแต่แต่จำเอาไว้ ว่าเราไม่ยอมรับสิ่งที่เผด็จการนี้ทำ แล้วถ้าจะต้องถึงศาลอาญาระหว่างประเทศนะครับ เดี๋ยวผมคงจะต้องพูดคุยกับหลายฝ่ายให้มันชัดเจนขึ้นเตรียมการเอาไว้นะครับอาจจะต้องเริ่มต้นมีการจ้างทนายความให้มาดำเนินการในเรื่องเหล่านี้นะครับแล้วก็มีทีมงาน ต่างประเทศทีมงานที่จะต้องเข้าไปล็อบบี้กับ นะครับผลิตเอกสารต่างๆให้มันเป็นทางการแล้วก็เข้าไปเริ่มไปพูดคุย กับทางฝั่งของ ยู เอ็น Security แล้วก็ทางด้าน Prosecutors ของศาลอาญาระหว่างประเทศ เรื่องเหล่านี้นะครับต่อไปนี้จะยิ่งชัดเจนขึ้น ดีไม่ดีเนี่ยนะครับ คดีความที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ไปจะเป็นเรื่องการเข่นฆ่าประชาชน นะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าประเทศไทยจะต้องเกิดการลุกขึ้นของประชาชนตามจังหวัดต่างๆแล้วทหารมันจะใช้ความโหดเหี้ยมอย่างที่สุด แล้วเมื่อถึงวันนั้นน่ะ การฟ้องก็จะไม่ใช่การฟ้องคดีเก้าสิบเก้าคนเหล่านี้นะครับ แต่มันจะเป็น crimes against humanity ซึ่งการฆ่าฟันมีการตายกันเก้าสิบเก้าศพนั้น นะครับเป็นแค่ส่วนหนึ่ง ของการฆ่าฟันทั้งหมด นะครับ เป็นห่วงประเทศไทยนะครับ แล้วก็ไม่ได้คิดว่านะจะต้องให้มีการฆ่าฟันไม่ได้ส่งเสริมให้เกิดขึ้นตรงนั้นนะครับพยายามหาทางสันติสุขนะครับสันติวิธีอหิงสา แต่ว่าความจริงมันก็คือความจริง การแย่งชิงอำนาจกันระดับนี้นะครับประวัติศาสตร์ได้บอกไว้แล้วว่า ต้องมีการสูญเสีย แต่จะทำอย่างไรให้เกิดการสูญเสียน้อยที่สุด แล้วในสุดจะต้องเป็นชัยชนะของประชาชน ยังไงเนี่ยพวกเรายอมให้เผด็จการครองประเทศไทยอย่างนี้ไม่ได้หรอกพี่น้องถามใจตัวเองเถอะ นะครับ อ้างความดีความชอบอย่างไรก็ตามยังไงเป็นเผด็จการและเป็นฆาตกรด้วย จะยอมให้คนเหล่านี้มาชี้นำประเทศวางกรอบประเทศโดยที่ประชาชนเนี่ยถูกตัดตอนอำนาจท่านยอมได้หรือ ผมเชื่อมั่นว่าพี่น้องไม่ยอมเมื่อไม่ยอมก็ต้องสู้เมื่อสู้กันก็ต้องเกิดการสูญเสีย มันวันนี้จะต้องเป็นการพุ่งเป้าล้มเผด็จการนี้เท่านั้นล้มอย่างไร ใช้วิธีการอย่างไรบ้างอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องคุยกันต่อไปแล้วพี่น้องจะต้องหัดเริ่มหัดคิด นะครับด้วยตัวท่านเอง ให้พี่น้องเข้าใจเถิดว่าการต่อสู้ครั้งนี้เป็นมดแดงล้มช้างแน่ๆ ท่านจะไม่สามารถจะหวังคุณจารุพงศ์หวังอาจารย์สุรชัยหรือหวังคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งดร.ทักษิณให้มาเป็นตัวนำแล้วชนะโดยที่พี่น้องนั่งมองหรือว่าเป็นคนเป็นกองเชียร์เดินตามร้องเพลงตามเดินปรบมือตามแล้วไปไหนมาไหนมือเปล่า โดยไม่คิดจัดตั้งไม่คิดถึงแผนการแล้วไม่กระทำการในพื้นที่ที่พี่น้องสามารถปฏิบัติการได้เป็นไปไม่ได้ ประวัติศาสตร์ได้สอนเราแล้วว่าการหวังที่จะไปสู้เขาโดยการ ไปอยู่ใต้คำบงการของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแล้วก็ไปรวมตัวกันที่เดียวที่ใดที่หนึ่ง ไม่พอ นะครับเพราะนั้นเนี่ยจะทำอย่างไรกระจายกำลังกันไปทุกหมู่บ้านตำบลอำเภอแล้ววันนี้เขาเนี่ยทหารก็รู้อ่านเกมไว้แล้วครับที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้มาแบไตยุทธศาสตร์ของคนเสื้อแดงยังไงก็ต้องออกรูปนี้ ก็เหมือนกับเวทีท้าชิงกันเลยครับ ว่าถ้าเผด็จการ ราชาธิปไตยโดยมีทหารเป็นทาสรับใช้นะเป็นเครื่องมือสำคัญนี้ นะครับ คิดจะครอบครองประเทศไทยอยู่ก็ต้องสามารถครอบครองเขตจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทย ผมบอกไปแล้วว่าทหารมันมีกันแค่ สามสี่ แสนนะครับแล้วไอ้ที่จะปฏิบัติการวันที่ประชาชนลุกขึ้นมานั้นมันจะหดเหลือน้อยไปเรื่อยๆแล้วถ้าต้องกระจายไปยังหกสิบจังหวัดนะผมใช้แค่หกสิบจังหวัดเอาแบบนะครับแค่ส่วนใหญ่ของประเทศก็พอไม่ต้องทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด ลุกฮือขึ้นมาไม่ยอมรับการสั่งการไม่ยอมรับนะรัฐธรรมนูญหรือไม่ยอมรับการคงอยู่ของผู้ที่มีอำนาจสืบทอดมาจากรัฐบาลคสช.หรือการวางกฎเกณฑ์ของคสช.นั้นเมื่อลุกขึ้นมาหกสิบกว่าจังหวัด นะครับกระบวนการปฏิวัติ นะครับนอกประเทศก็อาจจะนะผันตัวเองมาเป็นรัฐบาลพลัดถิ่น หรือวันนั้นเนี่ยนะครับท่านจารุพงศ์หรืออาจจะร่วมมือกับอีกหลายฝ่ายนั้น ก็คงจะต้อง ยึดหัวหาดทางด้านต่างประเทศนะครับ เข้ากับประเทศใหญ่ๆซึ่งเขาพร้อมจะต่อสู้อยู่แล้วนะครับที่ยืนเคียงข้างพี่น้องประชาชนซึ่งวันนั้นถ้าท่านสำแดงเดชของการเป็นประชาชนที่เข้มแข็งไม่ยอมรับการ ใช้อำนาจการปกครองของกษัตริย์ภูมิพลและองค์คณะทหารเผด็จการทหาร และตัวแทนพลเรือนที่จะฝังรูปแปลงร่าง นะครับเข้ามาเป็นผู้รับอำนาจสืบทอดอำนาจของเผด็จการนั้นเมื่อท่านไม่ยอมรับนะครับ ต่างชาติเขาก็เห็น แล้วก็นะมันก็จะทำให้ อำนาจต่อรองขององค์คณะของเสรีไทยในต่างประเทศนั้นมีพลังยิ่งขึ้น นะครับแล้วทหารก็จะกลับข้างตำรวจก็จะกลับข้างไอ้คนที่เขาเอาไปฝังไว้ตามต่างจังหวัดนะครับเขาต้องมีนายอำเภอที่เป็นคนที่คสช.สั่งได้ นะครับมีผู้ว่าที่ทางการสั่งได้ มีนายทหารเข้าไปแล้วแม้กระทั่งอาจจะฝังตัวให้ยุยงให้คนเสื้อแดงนั้นนะครับหรือประชาชนหัวแข็งนั้น นะครับ ถูกสอดส่อง ถูกกำจัด ถ้าเกิดทำอะไรที่มันโจ่งแจ้งนะครับแต่เชื่อเถอะถ้าพี่น้องประชาชนลุกขึ้นมาพร้อมกันไอ้พวกนี้อยู่ไม่ได้ แล้วเดี๋ยวผมจะไปพูดในรายละเอียดว่าการจะปฏิวัติในประเทศไทยโดยที่เสียหายน้อยที่สุดโดยประชาชน ทำได้อย่างไร คำเครือข่ายประชาชนซึ่งแนวกรอบในกรอบของเสรีไทย จะใช้หลักมดแดงล้มช้างอย่างไร นะครับ เมื่อวันก่อนเมื่อวานนี้ได้เสนอคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องการต่อสู้โดยไร้ความรุนแรง นะครับ ก็ ก็เป็นแนวคิดหนึ่งซึ่งนะครับประชาชนทำได้แล้วมันอาจจะเหมาะสมในภาวะการหนึ่งโดยเฉพาะยิ่งในช่วงของการจัดตั้งช่วงของการสร้างความชอบธรรม แต่เมื่อถึงเวลาที่จะต้องชิงอำนาจกันโดยเต็มที่แล้วนะครับเรื่องของการป้องกันตัวเองเรื่องของการใช้แนวรบต่างประเทศ เรื่องของการใช้กองกำลังของต่างประเทศเข้ามาร่วมนั้นเป็นเรื่องจำเป็นแล้วหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วนั่นนะครับ เป็นไฟบังคับนะครับระหว่างกษัตริย์ภูมิพลราชวงศ์จักรีและทหารของพระราชา พร้อมเครือข่ายเผด็จการกับฝั่งประชาชนและคนที่รักความก้าวหน้ารักประชาธิปไตยนะครับรัก ระบอบการปกครองที่เป็นสากล รักผลประโยชน์ของประชาชนส่วนใหญ่นะครับที่จะต้องขึ้นมาสู้กัน ก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับเป็นถึงเราจะไม่จำเป็นไม่อยากจะ ฆ่าฟันกัน นะครับแต่ว่า ประชาชนจำเป็นจะต้องป้องกันตัวเองนะครับ ต้องป้องกันตัวเองถ้าลุกขึ้นมายิ่งใหญ่เท่าไหร่แล้วกองทัพเนี่ยยิ่งใหญ่เท่าไหร่เนี่ยก็จะทำให้ทหารที่อยู่ฝั่งเผด็จการวันนี้ซึ่งเป็นลูกหลานชาวบ้านเนี่ย เขาไม่คิดจะสู้พอไม่คิดจะสู้ปุ๊บที่เหลือมันก็จะมีแต่ไอ้พวกที่บงการอยู่ นะครับนายทหารระดับนายพลทั้งหลายกษัตริย์ภูมิพลและองค์คณะแล้วก็ไอ้พวกเนติกรบริการและพวกที่ไปรับใช้เผด็จการวันนี้ นะครับร่วมกันเห็นดีเห็นงามกับการยึดอำนาจของทหารและก็ยินยอมพร้อมใจมาใช้อำนาจพวกนี้ก็ต้องถือเป็นนักโทษการนักโทษนะครับ ที่ประชาชนจะต้องเอามาพิจารณาโทษกันทั้งหมดส่วนจะให้อภัยโทษกันอะไรยังไงนั้นก็ต้องแล้วแต่ว่านะครับอะไรมันจะเกิดขึ้นต่อไปข้างหน้านะครับด้วยความรักและปรารถนาดีกับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ